วันนี้มีวิธีถอดหัวฉีดคูโบต้า ในแบบของผมนะครับ ก็ง่ายๆครับ อะไรที่มันเกะกะถอดออกเลยนะครับ <coughs> พวก กองพวกท่อนะครับ ก็คลายน็อต สองตัวถอดแป๊บออกให้หมดสายน้ำมันนะครับ แล้วก็ตอก ให้มันโยกนะครับ ตัวนี้มันจะมีระยะ รูอยู่นะครับ ตอก ซ้าย ตอกขวาตอกบนตอกล่างนะครับ ให้มันขยับ ขยับได้นิดหน่อยก็ยังดีนะครับ ครับ แล้วก็ประแจหัก ตัวนี้แหละนะครับ ก็ สอดเข้าไปด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ตอกนะครับ อ่าอันนี้ผมบอกวิธีเฉยๆนะครับ ถ้าถอดพวกกองพวกอะไรมันจะง่ายนะครับ ครับก็ ตอก ล่างตอกบนนะครับ แล้วก็ สลับกับ ตอกตัวนี้ บนล่าง กลับไปกลับมานะครับ มันจะขยับได้ นะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ถ้าไม่เคยถอดมันก็จะแน่นหน่อยนะครับ แต่วิธีนี้ออกแน่นอนครับ ก็ตอกไปเรื่อยๆนะครับ มันขยับไปทีละนิดนะครับ ถ้า หัวฉีดไม่เคยถอดนะครับ ถ้าถอดเคยถอดมาแล้วก็แป๊บเดียวก็ออกนะครับ ก็จะเป็นวิธีง่ายๆ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็น เพื่อนๆบางคนบอกว่ามันถอดไม่ออกถอดยากนะครับ ก็จะเป็นพวกหัวฉีดที่ ไม่เคยถอดเลยหรือว่านานๆถอดทีนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ ง่ายนะครับ